แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคเซงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างพรนะครับ วันนี้นะครับแคเซงะพามาดูงานช่างพรนะครับขุดหลุมแล้ว ก็นี่นะครับลักษณะงานนะครับเป็นเอ่อแบบนี้นะครับ ช่างพร
ครับ
โอ้ยังอยู่นะสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับอ่ะอันนี้นะครับเทลีนไปเรียบร้อยแล้วนะ
ยังอยู่ ใช่ครับ
เทลีนไปแล้ว อันนี้เอ่อขุดหลุมนี่ปากปากหลุมนี่กว้างเท่าไหร่ช่างพร
ห้าสิบคูณห้าสิบครับ
ห้าสิบนะครับแถบแถบนี้ห้าสิบแถบนี้ก็ห้าสิบนะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ห้าสิบคูณห้าสิบนี่
เพราะว่าเสาต้นมันไม่ใหญ่แค่หน้าห้าเอง
อัน อ๋อเสาต้นไม่ใหญ่ต้นหน้าห้าก็คือเท่านี้แหละ
ครับ เท่านี้ครับ
นะเท่านี้เท่านี้นะครับอ่ะก็คืออันนี้เอ่อทำตะแกรงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำครับ เพราะว่า
ตะแกรงพื้นล่างนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ให้ เพราะว่า
หมายความว่า
เขาจะรื้อจะถอน
อ๋ออันนี้ก็คือทำไว้ชั่วคราวก่อนนะแต่คราวเนี้ยเอ่อถึงเราไม่ทำตะแกรง
ก็ใช่ ครับ
แข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ
เพราะว่า
ดินเหนียว
อ่ามันเป็นดินเหนียวนะครับนี่ดูสภาพดินนะก่อน
แข็ง ครับ
ซึ่งขุดออกมาเป็นก้อนใหญ่ไม่ได้นะ
ใช่ครับมันต้อง
เพราะมันแข็ง
เล็กๆ
เพราะมันแข็งนะ
แข็ง
นี่สภาพนี่เอาน้ำเอาน้ำเจือด้วยนะเอาน้ำใส่ด้วยนะ
ใช่ครับน้ำใส่ด้วยต้องเอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่เพื่อที่จะขุดนะ
ครับ
ขุดง่ายๆนะครับก็อันนี้นะครับมาบอกความรู้ของกับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับขุดห้าสิบคูณห้าสิบ
ครับ
เสาหน้าห้า
ห้าห้า
เสาหน้าห้านะครับซึ่งเอ่อเอ็นตัวนี้นะครับ ทิ่มลงไปนะครับจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ช่างพร
ครับ เมตรห้าเซนครับ
เมตรห้าเซนนะครับ
ครับก็แล้วแต่เราจะเอา
อ่าอันนี้เมตรเมตรห้าเซนนี่ถ้าพูดสมมุติว่าไปเจอบางที่เทไปเมตรสี่เซนได้ไหม
ได้ครับได้
มันก็นิดหน่อยนะ
ได้นิดหน่อย
อ่าขึ้นลงนะครับเขาเรียกว่าขึ้นลงนะครับอันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ เมตร ตีเป็นเมตรห้าเซนครับ
อ่าตีไปเมตรห้าเซนนะครับนี่ลักษณะนะครับถ้าเราถ้าเราทำหลุมเนี่ยเมตรห้าเซนเมตรห้าเซนวัดจากเชือกลงไปเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันจะเท่ากันหมดไหมช่างพร
เท่ากันหมดครับ
เท่ากันนะ
ครับเท่ากันหมด
หนีกันก็นิดหน่อยนะให้มันให้มันขยับได้นิดหน่อยแต่หลังคาเนี่ย
นิดหน่อย ใช่ครับเราก็ เราก็ไปหาระดับบนอีกทีนึง
อ่าเพราะระดับบนเสาบนเนี่ยมันเป็นเสาที่
ใช่ครับ
ไม่ใช่บ่านะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างสมัยก่อนที่เป็นบ่านะครับจะเป็นเสาลักษณะแบบนี้นะช่างพรนะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่าจะทิ้ง
นี่บาเหล็กครับ
จะทิ้งเหล็กไว้แบบนี้เพื่อที่เพื่อที่เราก็จะใช้เหล็กเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับมันก็เลยขยับได้นะครับก็อันนี้นะครับเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละแค่เซงเงะเอามาฝากช่างพร
ครับ
รับงานอยู่นะ
รับครับ
งับรับรับงานแบบไหนมั่ง
ก็รับแบบหลังเลยก็ได้ครับ
เป็นหลังต่อเติม
หลังต่อเติมได้หมดครับ
เออเขาเรียกว่าอะไรจากรากฐานขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
ยันทำเสร็จเลย
ครับ
ยกกระเป๋าเข้าอยู่เลยนะ
<laughs>
อ่าสีเสือรับหมดนะ
รับหมดครับ
รับหมดทุกอย่างนะครับก็สนใจก็ทักมาหาช่างพรได้ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
ได้ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดแปดสี่สองหกสี่สองเก้าเจ็ดครับ
นี่นะครับผมสำหรับเบอร์โทรช่างพรนะครับก็ใครนะครับเห็นงานช่างพรนะครับก็เอ่อสนใจอยากจะจ้างนะครับทักมาได้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้ช่างพรทำอะไรมั่งหลังนี้ที่ยื่นออกมาครับ
ก็ตั้งเสาแต่ไม่ได้รื้อครับ
ตั้งเสาอันนี้ไม่ได้รื้อ
ไม่ได้รื้อ
อ่ะ
เพราะว่าเราก็เสริมเหล็ก มุงกระเบื้องอีกสองแผ่น
อ๋อ แล้วไปแถบโน้นต้องมุงใหม่
มุงใหม่ครับ
โอเคอัน
ทำครัว
ทำครัวด้วย
มีห้องน้ำในตัวครับ
มีห้องน้ำในตัวด้วย
ครับ
อันนี้คิดค่าแรงยังไงครับค่าแรงหรือค่าของด้วย
ไม่คิดค่าแรงอย่างเดียวครับ
ค่าแรงอย่างเดียวนะอ่าค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยความกว้างลักษณะแบบนี้ตีราคายังไงช่าง
ใช่ครับ ก็เราตีเหมาไปเลยสองหมื่นครับ
ตีเหมาไปเลย
ตีเหมาไปเลย
สองหมื่น
ครับ
สองหมื่นมีทอน
มีครับมีถอน
เอ๊สองหมื่นมีทอนนะครับผมก็อันนี้จะเอาเสาลงแล้วนะช่างพรนะ
เสาลงครับ
ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นรถยกรถส่งของแถวบ้านนะครับก็ช่างพรนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับเขายกตั้งให้ด้วยเลยนะครับก็ช่างพรเลยไม่ต้องใช้ คนงานหรือลูกน้องเยอะนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับ การที่ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คนขับเครนนะครับเจ้าของนะครับผมเจ้าของร้านเลย นี่นะครับก็ดันไปที่หลุมให้เลยนะครับ ช่างพรนะครับไปรออยู่แล้วนะ นี่นะครับ หลังจากที่วางแล้วนะครับ ช่างพรก็เอ่อจะทำการดึงนะครับ เพื่อที่จะขยับบัวเสานะครับ ขยับบัวเสานะครับ ตั้งค้ำนะครับ โดยการใช้ไม้อันนี้นะครับค้ำเสานะครับ ให้ได้ตรงศูนย์ตรงดิ่งนะครับ อ่า แล้วก็จะทำการเทกบบัวนะครับ เทกบบัวนี้เลย ก็นี่นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแค่แซงแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ